ก็ผมจะอธิบายเรื่องการใช้ กล่องควบคุมด้านนอกของประตูอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับในการสแกนเข้าสแกนออกตัวนี้สามารถหนึ่งสแกนลายนิ้วมือได้สองใช้บัตรได้นะครับใช้บัตรประจำตัวได้ แล้วก็สามารถใช้รหัสผ่านได้ได้ทั้งสามแบบนะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำหรับเรียกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้อง สำนักงานนะครับ ก็จะมีปุ่มกดตรงสีแดงตรงนี้นะครับ กดตัวนี้ เจ้าหน้าที่มันจะไป ตัว ตัวรูปของเราที่อยู่ในกล้องตัวนี้ครับมันจะไปโผล่ที่ตัวจอมอนิเตอร์ด้านในออฟฟิศนะครับนะครับ ส่วนตัวนี้สองตัวนี้ ถ้ากรณีที่เราต้องการเปิดเข้าโดยไม่ผ่านผ่านการควบคุมนะครับ ก็ข้างในมันจะมีสวิตช์สำหรับเลือกนะครับเลือกเลือกเลือกโหมดว่าจะควบคุมไม่ควบคุมนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าถ้าไฟขึ้นสีเขียวแสดงว่าไม่ควบคุมก็ทุกคนสามารถเข้าได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟถ้าสวิตช์เลือกไปที่ไฟสีแดงนะครับ มันจะ คนจะมาใช้สองปุ่มนี้ไม่ได้ ครับ อันนี้ก็คือชุดควบคุมประตูด้านนอกนะครับ อันนี้จะเป็นชุดกล่องควบคุมด้านในนะครับกล่องควบคุมด้านในใช้สำหรับเปิดสั่งเปิดอย่างเดียวนะครับ คนที่ด้านในจะออกนะครับหนึ่งก็จะมี ไอตัว No touch switch ตัวนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอามือไปสัมผัสที่ตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ No touch switch ไม่ทำงานก็ยังสามารถใช้ปุ่มกดตัวนี้ สั่งให้ประตูเปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่จะสั่งให้ประตูเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อคนเดินมาถึงบริเวณเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เมื่อคนเดินมาถึงบริเวณเซ็นเซอร์ประตูก็จะเปิดให้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าไอ้ด้านนอกมันจะถูกควบคุมด้วยไอ้ตัว No touch switch กับตัว สวิตช์ปุ่มกดเนี่ยมันจะถูกควบคุมด้วยกุญแจตัวนี้ เนื่องจากเราต้องการควบคุมไม่ให้คนเข้าเราก็จะบิดกุญแจตัวนี้มาเป็นสีแดงนะครับ คนข้างนอกก็จะไม่สามารถกดปุ่มแล้วก็ใช้ No touch switch ตัวนี้เข้ามาได้นะครับ ถ้าต้องการเปิดให้คนเข้า โดยที่ไม่ผ่านการควบคุมก็ เปิดสวิตช์ตัวนี้ให้เป็นไฟสีเขียว ครับ